ขอขอค่ะพ่อจ๋าขอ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 
ดึงเอวอย่าพึ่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 งเจ็บขาเลย
ขอขอค่ะขอขอหนูอยากกินข้าวเอ้ยสับปะรดภูแลจ้า
พอพอพอเฮาเฮา มามา
วันนี้
มา เราได้สับปะรดไปให้ลูกนะครับผมสับปะรดภูแล
สับปะรดภูแลค่ะ หวานฉ่ำมากแม่แม่
แต่ว่า ขอลูกหนึ่ง
อดไม่ไหว
อืมอืม
โอ้
อืม
<laughs> ใครอยากกินสับปะรดบ้างจ๊ะ
อืม
ให้พ่อแสนก่อน ให้พ่อแสนก่อนอ๋อให้น้องนางก่อน
วายสุกูสุกู เอาเอาเอา
อ่ะให้น้องนางก่อนค่ะ เอ้ยไหนยกมือสิคะยกมือก่อน
มาดูบกบก
ไหนยกมือก่อน
ดึง
ยกมือทำยังไงยกงวง
ดึง ดึงดึง
อ่า
ดึง
ขอขอค่ะพ่อจ๋าขอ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 
ดึงเอวอย่าพึ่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 งเจ็บขาเลย
ขอขอค่ะขอขอหนูอยากกินข้าวเอ้ยสับปะรดภูแลจ้า
พอพอพอเฮาเฮา มามา
โอเคค่ะป่ะเออคนละสองลูกนะคะ พอดีหนึ่งถุงมันมีห้าลูกค่ะแม่แม่เอาน้องนางกินคนเดียวสามลูก <laughs> แล้วพ่อแสนได้ได้ลูกหนึ่งโอ้ยเนาะ พ่อแสนครับก่อนไหนมาดิครับทำยังไงครับ
นี่นะเรียนกู
อืมทำยังไง
โตบืนหกมวย
กินหมดแล้ว <laughs> โอ้ย
ไม่เรา อันนี้เราคือ เราไม่อยากให้พ่อแสนแสดงมากนะครับโกลูกสาวเราจะนั่งเพราะว่าเมื่อเมื่อเมื่อตอนอ่าหัวค่ำอ่าเราไปถ่ายคลิปแล้วเขาเดินแล้วอ่าเสียงขาดังแก๊กแก๊กอย่างนี้นะครับเราก็
อืม หัวค่ำ
ไม่อยากให้ลูกของเราแบบเผื่อเขาเห็นพ่อแสนนั่งอาจจะไปนั่งด้วยแล้วอาจจะพลิกกว่าเดิมนะครับ
โอเคค่ะ
อันนี้ก็เลย
ก็ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ
ได้อยู่นะ
สังเกตดู จากที่รอบเย็นที่ผ่านมาเนาะน้องนางเขา เหมือนจะ คุณหมอเขาว่าน่าจะขา ขาแพลงนะคะ ขาพลิกขาแพลงเนาะก็ ตอนนี้ยังไม่ได้เหมือน ฮะน้องลูกหิวน้ำอ้วนตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้เจ็บหรือปวดอะไรออกมาแสดงออกมาให้เราเห็นนะคะ แม่แม่ ก็ต้องรอดูพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณหมอก็จะเข้ามาดูแต่เช้านะคะ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะแม่แม่แต่ว่าเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจรีบโทรแจ้งคุณหมอแล้วนะคะ อ่าก็รอดูพรุ่งนี้ค่ะ จะดูเปียกๆตรงขาหลังหน่อยนะคะพอดีว่าทายาให้น้องนะคะ
ทายา
แม่แม่ ก็มารอดูพรุ่งนี้ค่ะ ตอนนี้น้องก็สดใสร่าเริงกินหญ้าดื่มน้ำอย่างนี้ตามปกติเลยนะคะ อันนี้เป็นรอบดื่มน้ำรอบก่อนนอนค่ะ เดี๋ยวก็จะเอาหญ้าให้น้องนะคะ ที่เราตัดมาเนาะค่ะเนาะอ่า นะคะ ประมาณนี้วันนี้ก็มาอัปเดตน้องนางด้วยนะคะสำหรับอาการ เหมือนจะปวดขาแต่ก็ภาวนาให้แค่เหมือนจะ อ่า ขอภาวนาให้ให้ลูกไม่เป็นอะไรนะคะ แม่แม่ อ่า ขอให้พระครูประกรรมคุ้มครองลูกหลานไม่ให้เป็นอะไรเนาะแม่แม่ เอฟ ซี ขานะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ไม่ได้ไปที่ลานแสดงนะคะ แม่แม่ ขอพักก่อนขอพักก่อนนะคะอ่าเพราะว่าหนูก็แบบว่าอยากให้น้องนางเขาเป็นปกติเนาะเพราะว่าเวลาเขาไปเจอเพื่อนพี่น้องเขาก็เล่นเต็มที่อะไรของเขาเต็มที่อย่างที่ทุกท่านเห็นก็กลัวแบบจะเจ็บเพิ่มขึ้นไปอีกก็เดี๋ยวรอให้คุณหมอมา confirm มาแบบให้ชัวร์เลยว่าโอเควันนู้นวันนี้ไปเล่นกับเพื่อนได้แล้วนะคะหรือว่าวันนี้วันนี้ต้องอยู่บ้านก่อนอะไรอย่างนี้นะคะแม่แม่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราให้คุณหมอมาบอกพรุ่งนี้ก่อนแล้วกันนะคะก็ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจจากพ่อพ่อแม่แม่ที่ส่งให้กับน้องมินนี่นะคะ สำหรับค่ำคืนนี้ก็หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆท่านนะคะแม่แม่พรุ่งนี้พบกันใหม่ค่ะ